คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีรุ่นที่ชาวเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้ก็มาจัดกับเกม Safari Wilds นะครับผมเป็นเกมของ พี จี เนาะที่เราคุ้นตากันดีสำหรับเกมนี้ก็ถือว่ากระแสมาได้แป๊บเดียวนะไม่ถึงเดือนดับไปแล้วนะก็ถ้าใครที่อยากตามอัตราการแตกเกมนี้หรือหลายๆเกมนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดสำหรับตัวกลุ่มโบนัสไทม์นะครับผมอ่ะ กดมือ วันนี้จัดมากันเลยที่ สองพัน บาทเท่านั้นนะผมไม่อยากเล่นเยอะเท่าไหร่นะเกมนี้เนาะก็ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวดูก่อน เปิดมาเราใส่เทอร์โบเลยดีไหมทุกนะ หรือว่าเบาๆไว้ก่อนเบาๆก่อนแล้วกันเบาๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดู <coughs> อืม แต่มันจะดูง่วงไปไหมทุกคนนะ เสียงมันดู <laughs> มันดูเงียบๆเหงาๆไม่รู้อะ เออ โอ้โหดู โอ้ย พี จี พี จี เอ๋ยซาฟารีไวเอ๋ย ตายหน่อยเถอะ อ่ะผม auto auto ค้างไปยาวเลยแล้วกันนะ <coughs> ไปฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม auto สัก เขาเรียกว่าอ่าเฮ้ยลุ้นฟรีเกม ยังไงสิไม่เข้า อันนี้คือเข้าใช่ไหมทุกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนะ อ่ะมาแล้วนะ จัดกันแล้วกับ auto เมื่อกี้ลุ้นเกือบเข้าฟรีเกมนะครับผมก็เมื่อกี้มีมีของมาส่งแล้วนะนะก็เลยรับสายก็เลยปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับผม <coughs> อ่า สวยงาม สวยงามมา มาจ่าย ให้หน่อย นะ จ๊ะโอ้โห <coughs> เฮ้ยแล้วทำไมคอมโบไม่ เออมันได้อยู่นี่หว่าเฮ้ยดีนะ ทำไปเล่นไปแล้วนะ อื้อหือมา big win สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทชัดมากแล้วนะ <coughs> เสียงฝนเนี่ยชัดมากเลยตอนนี้ bet สามสิบไปเลยแล้วกัน auto สามสิบไป วัดชัยไปกันอีกรอบ <coughs> ฟรีเกมมา โป๊ะ โอ้โห เออ แม่งเอ้ยฟรีไม่เข้าสักที ตัก ตึก ตัก มา สักทีเถอะ <coughs> อือหือ โอ้ยคอมโบมาดีนะแล้วนะ คือสองฝั่งอ่ะ มัน มัน <coughs> มันไม่มีวายก็จริงแต่ตรงกลางเนี่ยคือวายแน่นๆเลย ฟรีเกมมาเถอะ โอ้โห ซื้อหน่อยละกันนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ รอมาเยอะละ ขอซื้อฟรีหน่อยละกันนะครับ เอาเป็นพันห้าเลยละกัน เหลือสามร้อยบาทไม่เป็นไร เรายอม <laughs> ตะดึงตึงตึงตั้งมาจ้า สิบสองหมุน โอ้ เรียบร้อยโอ้ยวาย ไอ้เหี้ย ขอไปในคำหยาบแล้วนะ โอ้โห วายลงโหดมาก แถวแถวแถวกลางอะ <coughs> สี่ร้อยแปดบาท สวยงาม เรียบร้อย เออ วายเชื่อม นั่นแหละ มา ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ แต่ที่จริงทุนเรา สองพัน นะ เออ แต่หมายถึงว่าทุนที่เราซื้อนะครับผมที่เหลือก็ขอกำไรแล้วแหละ อื้อหือ เมกาวิน แปดร้อยแปด บาท โคตรสวย <coughs> ไปดิ ต่อ ได้เลย วายเชื่อมฮะ <coughs> เอ้ย มาดีจัด มันนี่ต้องซื้อย้ำอีกรอบไหมทุกคน ผมว่าผมซื้อย้ำอีกรอบดีกว่า อยากจะรู้ว่าของจริงหรือเปล่าเนี่ยฟรีเกมนี้เนี่ย อ่ะ ซื้อโหดๆไปเลยทุกนะ โอ้ย แต่ถ้าซื้อเบ็ดห้าสิบมัน สามพันเจ็ดร้อย นี่หว่า เอาไปสามสิบแล้วกัน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมเหลือห้าร้อยบาท สิบสี่หมุนว่ะ สิบสี่หมุนก็มาว่ะ วายเชื่อม โอ้โห ไม่เชื่อม วายเชื่อม นั่นไหนกูว่าไม่เชื่อม ชิบหายแล้วนะ <laughs> อันนี้น่าจะชิบหายจริง เฮ้ย ไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย <coughs> ตึกตัก ตึก ตัก ตึก นึกว่าได้ฟรีซ้อนฟรี แต่ไม่ได้แล้วนะ เอ้ย ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่ ตัวเดียว เฮ้ย ได้ เอาเรียบร้อย ฟรีในฟรีแล้วนะ ยี่สิบ เท่าไหร่ เมื่อกี้มันสิบสี่เนาะ บวกสิบสองก็ยี่สิบหกหมุนแล้วนะ เฮ้ย รอบนี้อาจจะแตกหนักว่ะโป้งเข้ามาสวย <coughs> วายเชื่อม สวยสามร้อยไอ้หนู พี่จ่ายไปสองพันน้องจะมาจ่ายสองร้อยสามร้อยไม่ใช่นะ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห big win เหลืออีกตั้งสิบหมุนนะเรียบร้อย mega win หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้าบาท ก็ถ้าฟรีรอบนี้กำไรผมก็คงจะจบไปแบบสวยๆแล้วนะ ก็เหลืออีกตั้งแปดเก้าหมุนแล้วนะกำไรสักสองสามพันก็ยังดีวันนี้แล้วนะ ไม่ได้คาดหวังเยอะ แต่ถ้าแตกหนักได้ก็ดี <laughs> แต่ถ้าแตกหนักได้ก็ดี <coughs> โอ้โห กำไรไม่หนักเหรอ ไม่ได้กำไรด้วยดีเนี่ยแล้วนะ <coughs> เอาไงดี อัดเบ็ดละกัน <coughs> มา คือวันนี้ตั้งใจคือเตรียมใจมาแล้วนะว่าจะมาเสียนะ แต่ว่าถ้ามันแตกดีขนาดนี้เนี่ย ผมก็ลองอัดให้สุดดูแล้วกันว่าเกมมันจะ จะเล่นตลกกับเราหรือเปล่า อือหือ <coughs> พออัดเบ็ดหนักปุ๊บเงียบปั๊บเลยวะทุกคนดูดิ มันต้องมีสักรอบหรอวะภายในยี่สิบรอบเนี่ยฮะ มันจะไม่มีเลยเหรอ เออไม่มีจริงๆ <laughs> ไม่มีจริงๆนู่นนะ ไม่มีเลย แม่งเอ้ยมา รอบหนึ่ง ขอรอบหนึ่ง รอบเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอบเดียวอย่างนี้ โอ้โหหกสิบบาท เรียบร้อยดิ อุ้ย อุ้ย สองพันเจ็ดเรียบร้อยเป็นไง บอกแล้วมันต้องมา โอ้โห ผมเลิกเลยแล้วนะ กำไรเก้าร้อยก็เอา ตอนนี้ <laughs> ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม กำไรเก้าร้อยก็ถือว่ายังดีนะ ที่จริงผมว่า ถ้าผมอัดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ผมกำไรเป็นหมื่นไปแล้วแหละนะ เบ็ดร้อย คอมโบดอกเดียวสิงโตออกแล้วนะ สองพันแปดนะ คือถ้าเรายังมีทุนเราอยู่อ่ะ ก็ตอนนี้ก็กำไรก็เต็มเต็มรับเลยแล้วนะ สามพันกว่าบาท ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่ามาเล่นชิวๆเนาะ ได้กำไรกลับมาก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ตังค์เราเหลืออยู่ร้อยเดียวอ่ะ จาก สองพันอ่ะ แต่กลับขึ้นมาเป็น สองพันเก้าร้อย แล้วนะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม